สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลก และในทางธรรมค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่า ข้อมูลต่อไปนี้เป็นสถิติโดยรวม ไม่ใช่ดวงของผู้ใดผู้หนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรง ก็ขอให้ท่านพิจารณา และลองฟังดูนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ข้อมูลนี้อาจจะเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณ ขอให้เป็นประโยชน์ต่อคุณบ้าง
การที่คุณมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราอาจจะมีวาสนาต่อกันมาตั้งแต่อดีตชาติ จึงได้มาแบ่งปันแนวคิดดีๆ
เราทุกคนต่างก็มีวิบากกรรมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ มีทั้งบุญ มีทั้งกรรม แต่กรรมของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป ชะตาชีวิตของเรานั้นถูกกำหนดมาด้วยกรรม ดังนั้น หากเรารู้แล้วว่าเรามีกรรมมาอย่างไร เราจะได้เตรียมตัวตั้งรับถูก และสามารถที่จะใช้ชีวิตไปในแนวทางที่ถูกต้องสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดในอนาคตได้ ยอมรับมันได้ และปรับปรุงในแนวทางที่ถูกต้องได้ เมื่อบุญและบาปในอดีตมากำหนดชะตาชีวิตเรา เรารู้อย่างนี้แล้ว ชาตินี้เราก็ควรที่จะใช้บุญนั้นชำระบาป และสร้างสมบุญให้มันมากขึ้นไป เพื่อจะได้นำพาชีวิตของเรานั้นไปในทางที่ดี ตลอดไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า วิบากกรรมของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในแต่ละวันนั้น จะเป็นวิบากกรรมที่แตกต่างกันออกไป ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคือใคร ขอให้คุณยกมือคุณขึ้นมาดู หากคุณมีเครื่องหมายกากบาทหรือเครื่องหมายบวก อยู่บนฝ่ามือ ซึ่งจะปรากฏอยู่ระหว่างเส้นใจและเส้นสมอง สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือนั้น เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณนั้นคือผู้ที่สวรรค์บัญชาให้ลงมาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ โดยที่พื้นฐานในอดีตของคุณ คุณคือผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมะ ในการบำเพ็ญเพียรบารมี ในการเสริมสร้างความดี คุณเป็นผู้มีใจฝักใฝ่ ในการทำทาน การทำบุญ การถือศีลสวดมนต์ภาวนามาก่อน และเมื่อมาเกิดในชาตินี้ คุณจะมีจิตวิญญาณดั้งเดิม และจะยังคงมีลักษณะ เช่นนั้นอยู่ในชาตินี้ หากเมื่อใดคุณยัง รำลึกไม่ได้หรือยังไม่ตื่นรู้ คุณก็ยังจะหลงทางหลับไหลอยู่ ไม่รู้จักวิธีการ ไม่รู้จักแนวทางดั้งเดิม แต่เมื่อใดที่คุณตื่นรู้ คุณจะมีใจมีจิต ที่อยากจะทำคุณงามความดี ขัดเกลาจิตของตัวเอง ให้มีความ ตื่นรู้ในเรื่องของการทำบุญ การสร้างบุญบารมี นี่คือวิถีชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือโดยแท้จริง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีความพิเศษคือเป็นผู้ที่ มีสัญญาณ ที่ บ่งบอกว่า คุณเป็นผู้ที่มีพลังจิตพิเศษ มีความตื่นรู้ ในเรื่องราวที่เร้นลับ มีญาณสัมผัสพิเศษ มีซิกเซนส์ มีฝันแม่น และมักจะคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้แม่นยำ รวมทั้ง คุณ มักจะเป็น ผู้ที่ มีจิตที่สามารถที่จะสัมผัส กับ ดวงจิตวิญญาณหรือสิ่ง เร้นลับหรือ สิ่งพิเศษพลังงานพิเศษนอกโลกได้บางคนถึงขั้นขนาด ที่ รับรู้และ สื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้ก็มี นี่คือความพิเศษ ของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือและที่สำคัญ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นผู้ที่ มี ความพิเศษตรงที่ คุณจะได้รับการปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากมีใครที่มุ่งหวัง ประสงค์ร้ายกับตัวคุณ เขาก็จะได้รับ ผลร้ายนั้นกลับคืน จะต้องมีอันเป็นไป และหากคุณใช้วาจากล่าวว่าร้ายใคร คนนั้นก็จะมีอันเป็นไปตามที่คุณได้เอ่ยวาจา และที่สุด เรื่องราวเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับมาให้คุณนั้นได้รับผลกรรม นี่ก็คือ วิถีชีวิตที่จะต้องระมัดระวัง มันเป็นวิถีของผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์มาให้ขัดเกลาตัวเอง ให้มารู้จัก มีความ อดทน มีความ ตั้งสติไม่ประมาท ตั้งจิตมั่นในคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาใจ คุณจำเป็นที่จะต้องฝึกตัวเอง และโดยเฉพาะการฝึกสมาธิเพื่อจะให้ตัวเองนั้นมีสติอยู่ในทุกปัจจุบันขณะ ฝึกให้ตัวเองเป็นผู้ที่รู้จักให้อภัย และปลง ในเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิต เข้าใจสัจธรรมชีวิต ลดความโลภ ความโกรธ ความหลง ลดกรรมไม่ดีทั้งหลาย เลิกได้ก็ให้เลิก นี่คือวิถีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ และสิ่งที่คุณจะได้รับ นั่นคือชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขในโลกนี้หรือในโลกหน้า เรามาดูวิบากกรรมของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในแต่ละวัน ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดในวันอาทิตย์ วิบากกรรมของคุณนั้น คือเรื่องที่คุณนั้น ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ทำบุญกับบริวารไม่ขึ้น ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดในวันอาทิตย์ ส่วนมากนั้น จะมีนิสัยที่ชอบให้ คนยำเกรง ชอบให้คนเกรงใจ ชอบให้คนยอมรับ จึงมักจะมีน้ำจิตน้ำใจกับคนทั่วไป แต่ คนทั่วไป ก็มักจะไม่ค่อยที่จะซาบซึ้ง และไม่ค่อยจะเห็นคุณค่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นจะเป็นผู้ที่ ค่อนข้างจะเชื่อคนง่าย ชอบให้ผู้คนนั้น เยินยอ และพูดถึงในทางที่ดี แต่คนทั่วไป เมื่อลับหลังก็มักจะ ไม่มีความจริงใจ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักจะเจอปัญหาที่ ไว้ใจคนผิด แล้วคนนั้นก็มักจะนำปัญหามาให้ตัวเองนั้น ได้วุ่นวายใจอยู่เสมอ วิธีแก้ก็คือ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ควรที่จะหมั่นทำบุญตักบาตร ในวันโกนหรือก่อนวันพระ เพื่อที่จะ อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือสัมภเวสี ผีเร่ร่อน ผีที่ไม่มีญาติพี่น้องคอยทำบุญให้ เมื่อทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไป ทำไมจึงต้องเป็นวันโกน เพราะวันโกนนั้นเป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันปล่อยผี จึงเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำบุญให้เขา แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา แล้วชีวิตจะได้หมดปัญหาหมดเวรหมดกรรม ในเรื่องที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นหรือบริวารสร้างปัญหาให้ ต่อไปเป็นวิบากกรรมของคนที่เกิดในวันจันทร์ วิบากกรรมของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น คือการมีคู่ ส่วนมากคนที่เกิดวันจันทร์จะมีปัญหาในการหาคู่แท้ยาก และมักจะเจอว่าคุณนั้นชีวิตรักมักจะไม่สมหวัง เรื่องนี้เกิดจากในอดีตชาตินั้น คุณมักจะทำให้ผู้อื่นผิดหวัง หรือทำให้ครอบครัวนั้นผิดหวัง ความเจ้าชู้ ความที่มีเสน่ห์ ก็ส่งผลให้คุณนั้นมีความหลงผิด มีความเหลิง ทำให้ครอบครัวมีความเสียอกเสียใจจากการประพฤติจากความประพฤติของคุณ เมื่อมาเกิดในชาตินี้ เวรกรรมนั้นก็มาส่งผลให้คุณไม่เจอรักแท้ ไม่เจอคู่แท้ หาคู่แท้ยาก วิธีแก้ก็คือให้คุณนั้นทำบุญด้วยการถวายผ้าบังสุกุล และอธิษฐานจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้กับบรรพบุรุษ และคนที่คุณนั้นเคยล่วงเกิน เคยทำให้เขาเสียอกเสียใจในอดีต เจ้ากรรมนายเวรในอดีต ที่เกี่ยวกับความรักที่คุณนั้นได้ทำให้เขานั้นเป็นทุกข์ อย่าลืมนะคะ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยทำให้เขาเป็นทุกข์ในเรื่องของความรัก และบรรพบุรุษ สำหรับวิบากกรรมของผู้ที่เกิดในวันอังคาร คือวิบากกรรมในเรื่องชีวิตที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่เสมอ และมักจะเจอความรักที่เป็นทุกข์ และเจอคนใส่ร้ายป้ายสีทำคุณกับคนไม่ขึ้น มักจะเจอกับเรื่องราวถูกฟ้องร้อง มีคดีความ มีเรื่องราวที่ถูกคนอื่นเอาเปรียบอยู่บ่อยครั้ง แล้วแต่วิบากกรรมที่ได้สร้างกับใครมา นั่นก็คือเรื่องราวที่คุณมีกรรมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ หากมีโอกาสก็ขอให้คุณนั้นทำบุญด้วยการเป็นเจ้าภาพงานบวช หรือทำบุญกับงานบวช หรือไม่มีโอกาสบวช ก็จะถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ทำบุญที่เป็นมหากุศล เมื่อทำบุญอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ก็จะทำให้เรื่องราวที่จะเจอลดน้อยลง แล้วก็เป็นผลบุญเป็นบุญบารมีที่จะส่งเสริมให้ชีวิตนั้นดีขึ้น วิบากกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติของคนที่เกิดในวันพุธก็คือ คนในวันพุธนั้นมักจะทำให้ผู้อื่นเสียใจ และคุณนั้นเป็นคนที่เจ้าชู้ ใช้เงินเก่งและเก็บเงินไม่อยู่ นี่คือวิบากกรรมของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน เพราะว่าในอดีตชาตินั้น คุณเป็นคนที่พูดจาดี และมักจะให้ความหวังกับผู้อื่น แต่ทำให้เขาไม่ได้ ก็จะทำให้เขานั้นเสียใจ เนื่องจากคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้น เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี วิธีแก้ก็คือ คุณควรหมั่นที่จะทำบุญ ทำทาน และถือศีลห้าให้ได้ อย่างน้อยให้ได้เป็นระยะเวลา 1 เดือนต่อ 1 ปี คุณจะถือศีลเฉพาะในวันพระหรือวันสำคัญก็ได้ แต่ขอให้ได้มากที่สุด และจะช่วยให้ชีวิตคุณนั้นดีขึ้น และทุกครั้งที่คุณถือศีล ก็ขอให้คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่เขาจะได้ปล่อยปละละเลย แล้วก็เขาจะได้อโหสิกรรมให้คุณ คุณจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง วิบากกรรมของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน วิบากกรรมของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนก็คือ เป็นผู้ที่ใช้เงินเก่ง เก็บเงินไม่อยู่ ไม่มีความรอบคอบ และมักจะเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าพูดจาดี มีมารยาท หว่านล้อมเก่ง แต่เป็นผู้ที่ฉลาดแกมโกง ทางวาจา วิธีการที่จะ แก้ไขวิบากกรรมของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือ
คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรที่จะไปทำสังฆทานสด ในครบรอบวันเกิดของทุกปี และอุทิศผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ให้เขานั้นได้มารับผลบุญผลกุศล เพื่อให้เขาจะได้อโหสิกรรมให้แก่เราชีวิตจะได้ดีขึ้น
วิบากกรรมของคนที่เกิดในวันพฤหัสก็คือ ในอดีตชาตินั้น คุณได้เคยตำหนิพระหรือนักบวช หรือผู้ที่ไปทำบุญมาก่อน คุณจะเป็นคนที่ชอบสอน จึงมักจะสร้างความไม่พอใจให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ บางครั้งคำสอนของคุณนั้น มีความหวังดี แต่ก็อาจจะสร้างความไม่ชื่นชอบให้กับผู้อื่น ต่อหน้าเขาพูดดี แต่ลับหลังเขาจะพูดร้าย วิธีแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดในวันพฤหัสก็คือ ให้คุณสวดพระคาถาป้องกันภัย10ทิศ 3จบในทุกวันเกิด และหมั่นทำบุญ ใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หรือ หมั่นสวดมนต์ภาวนา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้เจ้ากรรมนายเวร ชีวิตคุณก็จะดีขึ้น มาถึงวิบากกรรมของคนที่เกิดในวันศุกร์ วิบากกรรมของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นคือ กรรมที่คุณนั้นเคยหลอกคู่ของตัวเอง หลอกคนรักของตัวเองให้เสียใจ จึงส่งผลให้ชาตินี้ คุณมักจะหาความรักแท้ไม่ได้ หาคนรักแท้ไม่ได้ และลึกๆมักจะมีความวิตกกังวลอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ฉากหน้าในสังคม ก็จะเป็นคนที่ร่าเริงสดใส entertain เก่ง แต่เมื่ออยู่คนเดียวจะเป็นคนที่เหงาโดดเดี่ยววังเวง ไม่มีความสุข วิธีแก้ไขวิบากกรรมก็คือให้คุณ ทำบุญด้วยการถวายของเป็นคู่ๆ เช่น เชิงเทียน ถวายเชิงเทียนเป็นคู่ ถวาย เทียนคู่ ถวายไฟฟ้าเป็นคู่ ถวายรองเท้า อะไรก็ได้ที่เป็นคู่ๆ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรคู่เก่าเรา ให้เขานั้นได้อโหสิกรรมต่อเรา แล้วเราก็จะได้มีชีวิตที่ดีได้พบได้เจอกับรักแท้
วิบากกรรมของคนที่เกิดในวันเสาร์ คนที่เกิดในวันเสาร์นั้น ชาติที่แล้ว ทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ ส่งผลให้ชาตินี้คุณจึงมักขาดคนอุปถัมภ์ค้ำชู ขาดคนที่จะคอยดูแล และมักจะอาภัพพ่อแม่ มักจะมีชีวิตที่ต้องพบกับการพลัดพรากจากลา ต้องพบกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนใกล้ชิด คนเกิดวันเสาร์จึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความกังวลในชีวิตสูง และเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเก็บเงียบ เป็นคนเงียบงัน ควรจะหมั่นทำบุญ ถือศีล และยึดหลักพรหมวิหารสี่ คือเมตตากรุณา มุทิตา และอุเบกขา รวมทั้งสวดมนต์และนั่งสมาธิ จะช่วยให้คุณนั้นมีจิตใจที่มั่นคง เข้มแข็ง มีสติ และมีความสุขมากขึ้น กัลยาณมิตรทั้งหลาย ชีวิตเรานั้นมีกรรมเป็นตัวกำหนดอยู่ แต่มันก็กำหนดชีวิตเราได้เพียง 30% อีก 70% นั้น เราจงมาปฏิบัติเอา จงหมั่นทำคุณงามความดี ขยันหมั่นเพียร ขยันหา ขยันทำ ขยันพัฒนาตัวเอง แล้วในที่สุดชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ ประสบความสุขความสำเร็จได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนั้น แม้จะเกิดวันใดก็ตาม ขอให้มีจิตที่มั่นคงในการเชื่อมั่นและทำบุญสุนทาน ถือศีล ภาวนา การทำกรรมดีจะส่งผลให้เราได้ดี ไม่มีกรรมชั่วที่จะส่งผลให้ชีวิตได้ดีแน่นอน เมื่อไหร่ที่กรรมชั่วสนองผลชีวิตเราจะย่ำแย่สาหัสสากรรจ์ดังนั้น ให้ดำรงตนไว้ในหลักของความดีให้ตลอดรอดฝั่ง เตือนสติตนเองไว้ ทุกปัจจุบันขณะ และชีวิตเราก็จะดีงามขึ้นไปเรื่อยๆ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ